ดวงประจำวันที่ 7 กันยายน 2567 คนที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานมีการเปลี่ยนแปลงกับงานที่คุณทำอยู่ ซึ่งมันอาจจะขัดใจคุณอยู่บ้างครับในช่วงนี้ ทางด้านการเงินส่วนมากจะเสียไปกับการบำเรอความสุขของตัวเองแบบสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ ในด้านความรักคนมีคู่ช่วยกันทำมาหากิน และมีความสุขในความสัมพันธ์เป็นอย่างดี ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่มีอายุมากกว่า คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงานงานที่ท่านทำอยู่นั้น จะนำพาความสำเร็จและชื่อเสียงมาสู่คุณ ในด้านการเงินนั้นดีมีโอกาสได้รับโชคจากคนใกล้ชิด หรืออาจจะมาจากสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณก็เป็นได้ ส่วนความรักคนมีคู่คอยดูแลกันในทุกๆด้านแบบรู้สึกชื่นใจดีที่ได้เห็น ส่วนคนโสดได้พบคนที่ตรงสเปคดั่งใจหวังก็จริงแต่เสียอย่างเดียว ที่นิสัยแบบนี้ไม่เอาดีกว่า คนที่เกิดวันอังคาร ด้านการงานอาจได้เปลี่ยนแปลงงาน หรือโยกย้ายแต่จะเป็นไปในทางที่ดี ทางด้านการเงินเป็นวันที่ดีอีกวันกับโอกาสที่จะได้ซื้อของชิ้นใหญ่ ในด้านความรักคนที่มีคู่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่มีความแน่นอนเอาเสียเลย ส่วนคนที่โสดโอกาสอาจได้พบกับรัก โดยเฉพาะในสถานที่ที่มีคนเยอะๆ คนที่เกิดวันพุธ ด้านการงานมีงานเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยนะครับผม ส่วนการเงินในช่วงนี้หากได้เซ็นสัญญาก็ขอให้ระวังเพราะอาจมีความเสี่ยงครับผม ทางด้านความรักคนมีคู่ออกไปข้างนอกหรือท่องเที่ยวกันบ้าง เพื่อเพิ่มความหวานครับผม ส่วนคนโสดไม่เจอคนที่จริงจังใดๆเลยในช่วงนี้ครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงานขอให้ระวังการที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบได้ครับ ด้านการเงินต้องเสียไปกับการซ่อมหรือการบำรุงรักษาครับ ส่วนความรักคนมีคู่แม้จะไม่ค่อยเห็นหัวกันบ่อยๆ แต่ก็ยังคงคอยช่วยเหลือกันดีเสมอ ส่วนคนโสดอะไรนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านความสัมพันธ์แบบไม่คาดคิดมาก่อน คนที่เกิดวันศุกร์ ทางด้านการงานท่านเป็นคนขยัน และมีความมุ่งมั่นสูงแม้ อาจจะเหนื่อยในตอนนี้แต่ก็มีผลตอบแทนดีในอนาคตครับผม ทางด้านการเงินช่วงนี้ดีมีโชคลาภรอคุณอยู่ ทางด้านความรักคนที่มีคู่ของคุณในช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงยังไงไม่รู้ ส่วนคนโสดคนที่ว่าไม่ใช่อาจกลับใช่ก็เป็นได้ครับ คนที่เกิดวันเสาร์ ด้านการงาน ท่านนั้นได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ในงานครับผม ในด้านการเงินท่านเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเงินถึงออกไปทางนี้เสียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนเรื่องความรักคนมีคู่คอยดูแลคอยเอาใจใส่กันดีแบบเห็นแล้วชื่นใจแทนครับผม ส่วนคนโสดคุณอาจได้พบรักคนในเครื่องแบบครับ